ก็จะพูดคุยกันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เซรั่ม นะครับเพราะก็มีคนสนใจแล้วก็ถามเข้ามาว่าที่พูดกันถึงเฟซลิฟท์ยกกระชับใบหน้านี่เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น เซรั่มถั่งเช่านะครับ ตัวนี้ก็ปรากฏว่า อันนี้นะฮะก็คือหลอดหนึ่งก็คือ500 บาทนะครับ นะฮะ ก็ถ้าค่าส่งด้วยก็อีก50นะครับเป็น550เท่ากับเป็นการสนับสนุนรายการนะครับ นะครับ อันนี้นะฮะรูปซ้ายมือสุดเลย นะครับ อันนั้นคือก่อนใช้ อันนี้เป็น คุณธัญพัฒน์นะฮะท่านผู้ชมคือ ส่งมาให้ดูนะครับ ส่งมาให้ดูเปรียบเทียบเพราะผมบอกไว้บอกว่าสามารถถ่ายหน้าตัวเองไว้ได้ก่อนเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอใช้ไปแล้วนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ รูปที่2และรูปที่3นะครับ รูปที่2และรูปที่3นี่คือ ใช้จริงนะฮะแค่3วันเกิดการเปลี่ยนแปลงและที่หน้าเขาบอกว่ารู้สึกมันคุ้มแล้วมันดีกว่าไอ้ยี่ห้อแพงๆที่เขาเคยใช้มานะครับ อันนี้คือหน้าเต็มๆนะครับ แล้วประกอบกับว่าพอ เรียกว่าทานะฮะทาเซรั่มเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในรายการ นะครับ แล้วก็มากำหนดจิตกันก็คือการทำเฟซ